وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับวันนี้เป็นค่ำที่17แล้ว แปลว่าเราละหมาดกันคืนที่17ยังเหลือรอมฎอนนะครับละหมาดตะเราะเวียห์อย่างต่ำก็ประมาณ12คืน นะครับแสดงว่าเหลืออีกแค่ไม่กี่วันแล้วนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์เราก็ยังพอมีเวลานะครับในการที่จะเก็บเกี่ยวตักตวงคุณงามความดีนะครับซึ่งวันนี้พี่น้องมีการงานประเภทหนึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในยอดของการงานอิบาดะห์ที่มีความสำคัญซึ่งเป็นอิบาดะห์ที่ใช้ใจ เป็นอิบาดะห์ที่เกิดขึ้นในหัวใจของเราแต่อิบาดะห์ชนิดนี้เวลาเกิดขึ้นในหัวใจแล้วเนี่ยมันจะส่งผลออกมาที่ร่างกายภายนอกของเราที่อวัยวะต่างๆนั่นก็คือเรื่องของ คูชัว ที่เราเรียกติดปากว่าการมีคูชัวนะครับความคูชัวในภาษาอาหรับนี่หมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงการที่หัวใจของเราเนี่ยมันนอบน้อมใช่ไหมยอมอ่อนใช่ไหมครับให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอ่อนโยนนะครับปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งนะครับมีความนอบน้อมนะครับมีความเกรงกลัวรักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ปฏิบัติตามและเชื่อฟังในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสั่งใช้ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวใจของเราใช่ไหมพอหัวใจของเรามีความนอบน้อมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยอย่างแท้จริงนะร่างกายภายนอกของเราจะเป็นคนที่มีความสงบ ตัวเราก็จะเป็นคนที่นอบน้อมใช่ไหมครับจะมีความอ่อนโยนจะมีความอะไรพี่น้องจะมีความถ่อมตนฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะผูกพันกันและความคูชัวเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเพราะอะไรพี่น้องเพราะใครก็ตามที่ไม่มีความคูชัวนะใครคนไหนที่ไม่มีความนอบน้อมเนี่ยคนคนนั้นอีหม่านไม่สมบูรณ์นะพี่น้อง อีหม่านของเราจะยังไม่สมบูรณ์จนกว่าเราจะเป็นคนที่มีความนอบน้อมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นการนอบน้อมต่ออัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมากเพราะอะไรพี่น้องเรามาดูตัวอย่างกันเพราะอะไรครับเพราะหนึ่งในนั้นก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ใช้ให้การนอบน้อมนั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญในขณะละหมาดจนกระทั่งบรรดาอุลามะบอกว่าการนอบน้อมหรือการคูชัวในขณะละหมาดนั้นเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นจะต้องมีแปลว่าเป็นหนึ่งในวาญิบที่เราจะต้องมีในขณะที่เราละหมาด ด้วยเหตุนี้อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าในกุรอานว่าอย่างไงพี่น้อง อัลลอฮ์บอกว่าสตะอีนูบิศศอบริวัศศอลาห์และพวกเจ้าทั้งหลายจงช่วยกัน ด้วยกับอะไรด้วยกับการอดทนสองด้วยกับการละหมาดนะครับวะอินนะฮาละกะบีเราะตุนอิลลาอะลัลคอชิอีนและการละหมาดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องยาก การละหมาดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องหนักเหลือเกิน เว้นเสียแต่คนที่มีความนอบน้อมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสดงว่าอะไรแสดงว่าหากว่าเราเนี่ยเราตรวจสอบได้หากเวลาเราจะลุกขึ้นมาละหมาดเราจะมาละหมาดเราจะมาละหมาดตะเราะวีห์เนี่ยสาวว่าโอ้ย เหนื่อยมาทั้งวันแล้วต้องมายืนนี่ก็เป็นครึ่งครึ่งชั่วโมง40นาที45นาทีไม่ไหวเลยยากไหมยากใช่ไหมแสดงว่าอะไรแสดงว่าหัวใจเรายังไม่ได้นอบน้อมต่ออัลลอฮ์พออัลลอฮ์บอกแล้วนะหากว่าหัวใจเรานอบน้อมต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยละหมาดมันจะเป็นเรื่องง่าย มันไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหมพี่น้องรู้ไหมที่ซาอุดีเนี่ยมะดีนะห์ละหมาดตั้งแต่3 ทุ่ม3 ทุ่มนะละหมาดอิชานะเกือบ3 ทุ่มเสร็จกี่โมงที่11กว่าแล้ว5 ทุ่มกว่า ถ้าช่วง10 คืนสุดท้ายล่ะเสร็จ5 ทุ่มกว่าเสร็จเดี๋ยวกลับไปบ้านไปนอนพักแป๊บหนึ่งตี 2กว่าลุกขึ้นมาละหมาดกิยามุลเลลอีกแล้วนู่นตี 3ตี 4นู่นเสร็จใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยหากว่าเรามีความขุชัวต่ออัลลอฮฺตะอาลาเรื่องเหล่านี้จะเป็นเรื่องง่ายสำหรับเราอัลลอฮฺบอกว่าในกุรอานอีกอายะห์หนึ่งพี่น้องอัลลอฮฺบอกกอดอัฟละฮัลมุมินูนอัลลอฮฺบอกแท้จริงคนที่ศรัทธาเนี่ยพวกเขาได้รับชัยชนะแล้ว ใครนะพี่น้องศรัทธาเราทุกคนศรัทธาหมดแหละ ใช่ไหมครับถามทุกคนเราไม่ใช่ผู้ศรัทธาทุกคนแหละแต่ศรัทธาแบบไหนที่ได้รับชัยชนะอัลลอฮฺบอกอัลลซีนะฮุมฟีศอลาติฮิมคอชิอูนคนที่ได้รับชัยชนะเนี่ยที่มีอีหม่านที่แท้จริงเนี่ยคือคนที่เวลาที่เขาอยู่ในละหมาดเนี่ยเขามีความขุชัว เขามีความนอบน้อมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใจของเขาจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เขาอ่านใจจดจ่ออยู่กับการเข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้วอกแวกไปไหนไม่ได้นึกเรื่องนู้นไม่ได้นึกเรื่องนี้ใช่ไหมครับฉะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญกับตัวเรามากประการที่สองความคุชัวมีความสำคัญกับตัวเราขนาดไหนพี่น้องเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนเรา หากว่าเราละหมาดโดยที่เราไม่มีการนอบน้อมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่มีความคุชัวนั้นนะเตือนให้เราระวังอย่างมากดังที่การกระทำของคนบางคนพี่น้องท่านรอซูลบอกว่าในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าอะไรครับท่านรอซูลบอกมาบาลุอักวามินยรฟะอูนะอับซาระฮุมอิลัสสมาอิฟีศอลาติฮิมเพราะอะไรพี่น้องคนบางคนเวลาละหมาดเนี่ยอย่างบ้านเราเนี่ยมันมีอาคารใช่ไหมมันจะมองก็ได้ก็มองอยู่ข้างหน้า ถ้าบางทีคนใจลอยก็มองไปอย่างนี้ มองไปข้างหน้า ใช่ไหมครับหรือบางทีถ้าผ้าพรมละหมาดพรมบนมัสยิดลายสวยๆหน่อยก็มองอิหม่ามก็อ่านไปเราก็มองพิจารณาไอ้ลายตรงนี้มันสี่เหลี่ยมไอ้นี่มันหกเหลี่ยมไอ้ตรงนั้นมันสามเหลี่ยมแปลว่าอะไรตามองไปนู่นไปนี่แต่อาหรับสมัยก่อนน่ะเขาก็มองขึ้นฟ้า ใช่ไหมครับแสดงว่าการที่เรามองสิ่งอื่นจดจ้องสิ่งอื่นขณะละหมาดแปลว่าเราไม่มี ขุชัวใช่ไหมครับท่านรอซูลบอกว่าใครครับทำไมคนพวกนั้นเขาจึงต้องมองไปบนท้องฟ้าน่ะเวลาขณะที่เขาละหมาดนี่ท่านรอซูลตำหนินะจนกระทั่งว่าท่านรอซูลพูดหะดีษอีกบทหนึ่งบอกว่าลายันตะฮุนนะอันดาลิกพวกเขาจะหยุดไหม จะหยุดจากการมองสิ่งอื่นเวลาที่ละหมาดไหมเอาละตุคตะฟันนะอับซอรุฮุมหรือเพราะเขาต้องการที่จะให้ดวงตาเนี่ยถูกควักออกมา หรืออยากจะให้ถูกควักดวงตาออกมาเป็นอะไรเป็นการเตือนให้ระวังถึงการที่เรานั้นไม่มีคูชัวในขณะละหมาดนั่นเองฉะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญกับตัวเรามากประการที่3อะไรพี่น้อง การมีความคูชัวในการปฏิบัติอิบาดะห์เนี่ย แต่ละอิบาดะห์แต่ละอย่างหากว่าเรามีความคูชัวผลบุญหรือความประเสริฐที่ได้เนี่ยแตกต่างจากการที่เราปฏิบัติอิบาดะห์โดยไม่มีความนอบน้อมไม่มีความคูชัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใจไม่ได้จดจ่อ ตัวอย่างง่ายๆพี่น้องเรื่องการละหมาดคนละหมาดเหมือนกันพี่น้องตักบีรตั้งแต่แรกเหมือนกันสลามจบเสร็จพร้อมกันแต่ละหมาดที่ได้เหมือนกันไหมผลบุญไม่เหมือน อิหม่ามคนเดียวกันอ่านสุเราะห์เดียวกันเลยยืนในซอฟเดียวกันเลยเนี่ย ใช่ไหมครับเข้าพร้อมกันสลามพร้อมกันเลยแต่ละผลบุญที่ได้ไม่เหมือน เพราะอะไรพี่น้องเพราะสมาธิไงเพราะความนอบน้อมหัวใจของเราเนี่ยอยู่กับสิ่งที่อ่านอยู่กับสิ่งที่เราฟังหรือเปล่าอยู่กับสิ่งที่เรากล่าวในขณะรุกูอสุญูดหรือเปล่าใช่ไหมครับฉะนั้นท่านรอซูลจึงบอกไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าอินนัรรอจุละลายันซอริฟุท่านรอซูลบอกคนคนหนึ่งเนี่ยผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาอยู่ในขณะละหมาดพอเขาละหมาดเสร็จเขาก็เลิกจากการละหมาดวะมากุติบะละฮูอิลลาอุชรุศอลาติฮีแต่ปรากฏว่าผลบุญที่ได้เนี่ยเขาได้เพียงแค่เศษหนึ่ง ส่วน10แปลว่าสมมติเรามีผลบุญมี10เท่าเนี่ยความดีได้เพียงแค่ความดีเดียวเอง1ส่วน10อะบางคนได้ท่านรอซูลบอกบางคนได้ติซอูฮาบางคนได้1ส่วน9บางคนได้ซุโมนุฮาได้1ส่วน8บางคนได้ซุบุอูฮาได้1ส่วน7วะซุดูซุฮาคุมุซุฮารุบุอูฮาซุลุซุฮานิสฟุฮาท่านรอซูลบอกบางคนได้1ส่วน6บางคนได้1ส่วน5ได้1ส่วน4บางคนได้1ส่วน3บางคนได้ครึ่งหนึ่งของผลบุญของการละหมาดไม่เท่ากันเพราะอะไรพี่น้องเพราะความสงบเพราะความมีสมาธิเพราะการนอบน้อมที่เราอยู่ในขณะละหมาดของเราฉะนั้นอิบาดะห์ที่มีความนอบน้อมกับอิบาดะห์ที่ไม่มีความนอบน้อมหรือความกุชูผลบุญหรือความประเสริฐนั้นแตกต่างกันประการที่4อะไรพี่น้องความกุชูจะเป็นสิ่งแรกที่จะสูญหายไปจากประชาชาตินี้เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าอัวลุมายุรฟะอุมินฮาซิฮิลอุมมะอัลคุชูอุฮัตตาลาตะราฟีฮาคาชิอาท่านรอซูลบอกว่าสิ่งแรกที่จะถูกยกไปจากประชาชาตินี้คือความ นอบน้อมความคุชูความถ่อมตนนะครับจนกระทั่งว่าเจ้าจะไม่เห็นว่าใครมีความนอบน้อมเลยฉะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่เราสมควรที่จะต้องรักษาและจะต้องพยายามที่จะขัดเกลาให้ตัวเรานั้นมีความนอบน้อมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและประการสุดท้ายความนอบน้อมเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามกับบรรดาผู้ที่มีอีมานถามว่าเมื่อไรที่หัวใจของพวกเขาจะนอบน้อมนะครับอัลลอฮฺตะอาลาถามในกุรอานบอกว่า ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق อัลเลาะห์ตะอาลาถามว่าเมื่อไรเล่าที่จะถึงเวลา ถึงเวลาหรือยังที่คนที่เขามีอีมานเนี่ยที่หัวใจของเขาจะนอบน้อมจะอ่อนโยนให้กับอะไรให้กับการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานลงมาแปลว่ายอมจำนนแปลว่านอบน้อมแปลว่ายอมรับในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานลงมาแล้วก็ปฏิบัติตามอย่างโดยดีใช่ไหมครับฉะนั้นอัลลอฮฺจึงบอกว่าวะลายะกูนูกัลลซีนะอูตุลกิตาบะมินกับดังนั้นสู่เจ้าทั้งหลายอย่าได้เป็นเหมือนกับบรรดาพวกอะห์ลุลกิตาบก่อนหน้าพวกเจ้าใครพวกอะห์ลุลกิตาบพี่น้องพวกยิวกับคริสต์เป็นยังไงล่ะมินกับฟะตอละอะลัยฮิมุลอามัดฟะกอซัตกุลูบุฮุมวะกะซีรุมินฮุมฟาซิกูนอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่านั่นก็เพราะว่าคัมภีร์ของพวกเขาเนี่ยถูกประทานลงมาตั้งนานแล้วแต่ปรากฏว่าไม่สนใจฟะตอละอะลัยฮิมุลอามัดปล่อยระยะเวลาให้มันผ่านเลยไปไม่รู้จะรอกี่สิบปี20 30ปีไม่ได้สนใจอะไรเลยจนกระทั่งสุดท้ายหัวใจเนี่ยเป็นยังไงพี่น้องออซัดแปลว่าแข็งกระด้างใช่ไหมครับแข็งกระด้างแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาจึงบอกว่าส่วนมากในหมู่พวกเขาคือพวกอะห์ลุลกิตาบเนี่ยพวกเขาเป็นพวกที่กลับกลอกนั่นก็เพราะว่าไม่ยอมที่จะใคร่ครวญไม่ยอมที่จะพินิจพิจารณาไม่ยอมที่จะอ่านและศึกษาคัมภีร์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นนี่จึงเป็นโอกาสอันดีงามพี่น้องในการที่เราจะขัดเกลาจิตใจของเราขัดเกลาตัวของเราให้เราเป็นคนที่มีความนอบน้อมให้เราเป็นคนที่มีคุชัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกอิริยาบถในทุกๆการปฏิบัติอิบาดะห์ของเราเพื่อที่เรานั้นจะได้เป็นคนหนึ่งที่ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราจะได้รับกับความดีงามและได้รับกับความสำเร็จและความสุขที่แท้จริงในวันที่เราได้กลับคืนหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม